ข่าวฟุตบอลต่างประเทศกันหน่อยแล้วกัน
ครับ
นะครับล่าสุดโรมาโน่ครับเหยี่ยวข่าวชื่อดังรายงานว่าโทมัสทูเคิลปฏิเสธในการมาคุมแมนยูนะครับในฤดูกาลหน้าถ้าเทนฮากถูกปลดออก
ครับ
นะครับทูเคิลก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตคนสำคัญที่มีข่าวแมนยูและแฟนแมนยูหลายๆคนก็อยากได้เขาเหมือนกันแม้ว่ากับบาเยิร์นในปีนี้จะต้องมีการแยกทางกันเพราะว่าเขาไม่ได้แชมป์
อืม
เรื่องของบุนเดสลีกาเยอรมันมานะครับ
ครับ
ทางทูเคิลเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้รีบร้อนในการจะคุมทีมอะไรเพราะว่าอยากพักผ่อน นี่สไตล์คล้ายๆคล็อปนะ
อืม <chuckles>
<laughs> ไม่รู้หมดไฟหมดแรงหรือเปล่า
อืม ยังหรอก
ยังนะ
แต่มันเป็นการคุยแล้วมันเหมือนไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ นะครับทำให้ทูเคิลเองก็ยังไม่ตอบ
ครับ
ตกลงอ่ะ
ใช่
ผมว่าบางทีมันต้องคุยกันมัน ถ้ามันใช่ มันก็อาจจะว่างงานมันไม่สามารถ คือทางเซอร์จิมผมว่าคุยไปแล้วมันก็อาจไม่ได้ลงล็อกเท่าไหร่
อืม อืม
ถ้ามันคุยแล้วมันลงล็อกไฟในการทำงานน่ะแป๊บเดียวมันก็จุดติด
เออ
ถูกไหมเออก็คิดว่าอย่างนั้นแต่ผมเฉยๆผมชอบทูเคิลนะในฐานะแฟนแมนยูแต่ยังอยากให้เอริกเทนฮากอยู่ต่อ
อ่า อืม
นะครับแต่ถ้าไม่เอาเทนฮากเนี่ยคนที่อยากได้คือซาบี้
ครับ
นะครับที่คุมบาร์ซ่าแล้วก็ นี่แหละเอาชาบี้นี่แหละ
ใช่
นะครับ
นะครับก็รอดูนะว่าใครจะมาคุมแมนยูถ้าเทนฮากถูกปลดแต่ผมมองว่า ภาพรวมอาจจะเป็นเทนฮากนะที่อยู่ต่อ
อืม
นะครับอีกหนึ่งข่าวเรื่องของแมนยูนะครับซานโชครับก็ถูกแมนยูเนี่ยตัดสินใจแล้ว 100% ว่าจะขายเขาออกไปนะครับตั้งค่าตัวไว้ที่40ล้านปอนด์พี่โบก็ถ้าได้เนี่ยจะขายเลยเป็นการขายขาดทุนด้วยนะ
อืม ครับ
คือซื้อมาเนี่ยในปี 2021 ราคา73ล้านปอนด์นะครับ
ครับ
ตอนนั้นขาดทุนโอ้โหเท่าไหร่ล่ะ
อืม
33ล้านปอนด์นะ
อืม
อันนี้เขาเล่นดีกับดอร์ทมุนด์มากนะแต่
ครับ
ไม่เอาแล้วอ่ะถ้าจะมีเทนฮากก็ต้องไม่มีซานโชนะครับ
อืมครับโชคดีครับ
<laughs> แสดงว่านักเตะคนนึงไม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าสโมสรนะ
ใช่ ต้องใช้คำพูดแบบนี้แหละถูกต้องที่สุดแล้วผมก็ยังมองว่าพรีเมียร์ลีกอาจจะไม่ได้เหมาะกับเขา
ครับ
ต่อให้มันมาเล่นทีมอื่นอ่ะก็เชื่อว่าของพรีเมียร์ลีกก็คงไม่ได้เหมาะอะไรจากเขาแน่
ก็ดูจากผลงานที่มันออกมานะ
นะครับ อืม
เราปิดท้ายหน่อยมาพี่โบโปรแกรมครับทีมชาติไทย
ครับ
นะครับสำหรับการเจอสิงคโปร์นะครับคัดบอลโลก 2026 กลุ่ม C นะครับรอบ 2 นะสุดท้ายแล้วนะครับแข่งขัน 19:30 น.ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับไทยรัฐของเราถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 19 น.นะครับแล้วก็มีทางไลฟ์รายการเชียร์ไทยให้กึกก้องด้วยตั้งแต่ช่วงกี่โมงพี่โบน่าจะเข้า
17:50เอ้ย17:30นะถ้าจำไม่ผิด
โอเค ก่อนเกมจีนเกาหลีนะถ้างั้น
ใช่ก่อนเกม
จีนเกาหลีแข่ง 18 น.นะครับที่บ้านเกาหลีนะไม่ใช่บ้านของจีนนะครับผม
ใช่ อ่า
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ